อ่ะ พูดถึงซีรีส์เลย Don't Say No The Series ครึ่งทางแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้าง EP ล่าสุด
EP ล่าสุดเนาะจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารก็มาแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นแม่ของเลโอแน่นอนนั่นคือแม่นาเดียแน่นอนครับเขาจะมีบทบาทอะไรมากน้อยแค่ไหนกับเลโอกับลีออนรวมทั้งกับเฟียสด้วยก็ลองรอติดตามดูนะครับ
อือหือ
อืม กระแสตอบรับก็ดีมาก
ใช่ครับกระแสตอบรับนี่เราก็อ่านกันทุกอาทิตย์เนาะแบบคอมเมนต์แฟนๆทั้งใน
อืม
LINE TV ทั้งในแบบ Twitter อะไรอย่างนี้ก็อยากขอบคุณนะครับที่คอยดูแลคอย support กันแล้วก็มีแต่คนบ่นว่าเมื่อไหร่จะถึงวันศุกร์เรารอไปพร้อมๆกันนะครับผมก็รอดูวันศุกร์เหมือนกันครับ
หายเหนื่อยไหมหลังจากเห็น feedback แล้ว
หายเหนื่อยมากเลยครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็จะพิมพ์มาให้กำลังใจเราไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าสู้ๆนะจากับเฟิร์สเล่นดีมากเลยหรือว่าแบบว่าเราได้ส่งอารมณ์สิ่งที่ต้องการไปถึงแฟนๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรา ความต้องการของเราสองคนแล้วก็ดีใจมากครับที่แฟนๆชอบครับ
อืม
อ่ะของญี่ปุ่นเองเราก็ติดอันดับเหมือนกัน
ใช่ครับของ Rakuten TV เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ก็แฟนๆญี่ปุ่นก็บางทีก็ส่งมีรูปมาหาพวกเราก็ติดแฮชแท็กเราเข้าไปดูแต่บางทีเราก็ต้องขออภัยด้วยที่เราอาจจะอ่านไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่านไม่ออกใช่ครับผม
แต่ก็อยากขอบคุณที่เขายังสนใจเราให้การติดตามเราครับ
ใช่ ครับผม
อยากจะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นมาเผื่อจะได้อ่านพอรู้เรื่อง
อยากเรียนนะครับผมรู้สึกว่า
อ๋อไม่ก็หมายถึงว่าจริงๆถ้ารู้บ้างแบบว่า รู้บ้างก็ดีครับผมเพราะว่าแบบอย่างน้อยแบบรู้ขั้นแบบพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยครับให้แบบพอรู้เรื่องมันก็ดีครับเราจะได้ไม่ต้องแบบไปแปลซับอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่ จริงๆผมก็ชอบคือเพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองอะชอบญี่ปุ่นมากๆเพราะว่า
อืม
เราได้มี เขาเรียกว่า หลายๆอย่างของญี่ปุ่นวัฒนธรรมญี่ปุ่น อะไรอย่างเงี้ยทั้งชอบเรื่องต้นไม้ของญี่ปุ่นชอบสิ่งต่างๆของญี่ปุ่นนะครับทำให้เรารู้สึกว่าใช่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเรียนรู้ในวัฒนธรรมของเขาภาษาของเขามากขึ้นครับ
อืมปลา
อ่ะอย่างพูดกลับมาพูด EP ล่าสุดนิดนึงก็คือเริ่มมีดราม่า
อืม
ในซี
อืม
ใช่
รีส์ดราม่าค่อนข้างหนักเป็นไงบ้างกับฉากดราม่าของเรา
ครับ เหมือนกับว่า mood มันเปลี่ยน จาก EP ต้นๆจนมา EP นี้ mood มันเปลี่ยนอย่างชัดเจนเราเห็นได้ว่ามัน EP เนี้ยก็คือดราม่าแบบว่า ตั้งแต่เริ่มยันจบนะครับ มัน feedback เป็นยังไงเหรอครับก็คือเอาจริงๆแล้ว ทุกคนก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะมาถึงตรงนี้แล้วมันยังไปยังไงต่อบ้างเฟียสจะแบบไปถึงไหนกับดราม่าครั้งนี้แล้วมันจะจบยังไงจะมีอะไรเพิ่มมาอีกไหมอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็ยังต้องรอชมต่อๆไปอีกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับผมจะเป็นอย่างที่ทุกคนเดาหรือเปล่าครับผม
แล้วอย่างของจาเองมีซีนดราม่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ได้ไหมครับก็ไม่น่ามีนะครับหรือว่า
อืม
ไม่รู้สิต้องรอติดตามกันดูนะฮะแต่ว่าไม่น่ามีหรอก
อืม เอาอีกแล้วนะ อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ดูเป็นเหมือนผู้ชมไหมเนียนไหมเนียนอยู่นะฮะ
ไม่ปอไม่ปอ
แสดงว่า spoil ไม่ได้เลยใช่ไหมซีน
อืมไม่ได้เลย
ไม่มีหรอกก็เลโอเขาเป็นโดย character ของเขาเขาเป็นคนที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกอยู่แล้วก็มันก็มีไม่มีแล้วครับผมว่า
อืม อ่ะเอาเถอะว่า
อ่ามีร้องเพลงประกอบด้วย
อืม
มาแล้ว
ก็ ตื่นเต้นครับรู้สึกถึง จะบอกว่าถึงก่อนหน้านี้เราเคยได้ร้องเพลงมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในครั้งเนี้ยมันเหมือนกับพอมันเป็นเพลงของตัวเองอ่ะ เราไม่ได้ เรียกว่าเราไม่ใช่นักร้องเนาะเราไม่ใช่นักร้องตั้งแต่แรกพอจะได้ร้องอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวผมเองผมรู้สึกตื่นเต้นมากนะเพราะว่า เราไม่รู้มันจะออกมาดีขนาดไหนกลัวว่าตัวเองจะร้องไม่ดีหรือเปล่ากลัวร้องเสียงเพี้ยนเสียงเหินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างจะกดดันนะครับแต่ก็ดีใจนะที่ผู้ใหญ่ที่มีวายแบบว่าให้โอกาสครับผม
ครับสำหรับผมนะครับมันเหมือนเป็นการ เริ่มต้นเลยก็ว่าได้ครับผมเป็นคนที่เล่นดนตรีก็จริงแต่ว่าอาจจะไม่มั่นใจในเสียงร้องตัวเองไม่เคยรู้ว่าแบบว่าการร้องเพลงมันซับซ้อนแค่ไหนก็ต้องขอบคุณทางพี่เมย์นะครับแล้วก็ทางมีไมวายที่ให้โอกาสตรงนี้ผมเนี่ยได้มาลองทำอะไรใหม่ๆจริงๆเพราะว่าพอมาได้มาทำแล้วเราร้องไปเพลงหนึ่งแล้วมันก็รู้สึกว่าเรายังมีสิ่งที่ต้องพัฒนาอีกเยอะเลยเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆให้ผลงานออกมาดีที่สุดครับ
ครับผม
ติดใจเรื่องร้องเพลงไหม
อะไรครับ
ติดใจไหมการร้องเพลงแบบอยากร้องอีกไหมถ้าเกิดมีซีรีส์เรื่องต่อไปแล้วให้เราร้องอะไรเงี้ย
อืม ผมรู้สึกว่าผมอยากร้องอีกนะรู้สึกว่าหลังจากที่ผมไปร้องเพลงมาผมก็ไปศึกษาเลยนะก็แบบว่าก็ไปดูว่าแบบว่าเออหลักการร้องเพลงมันต้องร้องยังไงก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีหลายแบบมีใช้ช่องเสียงหลายทางใช้เสียงคนละแบบอันไหนเสียงเต็มเสียงอะไรเงี้ยก็ตอนนี้คือเพิ่งศึกษาอยู่เองครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสทำแน่นอนครับรู้สึกว่าชอบครับ
อืม
อ่ะอยากถามถึง
ครับ
อะไรนะชื่อด้อม
ครับ
ครับ
เออมันชื่อนี้มันมาจากไหนด้อมจิ๋ว
อืม
ด้อมจิ๋วด้อมจิ๋วจริงๆมาจากพี่ๆแฟนคลับคือก่อนหน้านี้เรายังไม่มีแฟน ยังไม่มีด้อมที่เป็นด้อมคู่กันเงี้ยครับแต่ว่าก็จะมีพี่ๆแฟนคลับที่เขาจะแบบว่าเป็นกลุ่มแล้วก็ตั้งชื่อเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งแล้วก็ตั้งชื่อ กลุ่มนั้นว่าด้อมจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับว่าตอนนั้นเรายังมีฐานแฟนคลับที่จำนวนเท่านี้อยู่อะไรเงี้ยครับเขาก็ตั้งเป็นเท่านี้ส่วนตอนนี้มันเหมือนกับว่าพอเราเริ่มแบบว่ามีพี่ๆแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ครับผมแล้วเขาแบบว่าอยากแบบว่าเราอยากให้มีด้อมคู่แล้วก็ตอนนั้นเหมือนเลือกชื่อด้อม
อืม อืม
แล้วก็มีคนส่งมาด้อมจิ๋วเราก็ลองไปดูว่าด้อมจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูว่าในแฮชแท็กเงี้ย มันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับก็เห็นแฮชแท็กด้อมจิ๋วอย่างที่บอกครับก็คือเราก็รู้สึกว่าเราประทับใจที่ว่า เขามีด้อมนี้มาตั้งแต่แรกแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเป็นด้อมของเราคู่แต่ว่าก็ตอนนั้นยังไม่มีหมายถึงว่า
เราไม่รู้
ยังไม่ได้ถูกสถาปนาขึ้นมาครับผมยังไม่ถูกสถาปนาขึ้นมาครับก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละครับนี่คือประวัติของด้อมจิ๋ว
ใช่แต่จริงๆมีที่มาอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคือเหมือนด้อมจิ๋วเนี่ยมันเหมือนกันมาว่า
ครับจิ๋ว ยังไง
แฟนพี่พี่แฟนคลับเขาตั้งกันมาก่อนใช่ไหมครับก็เป็นด้อมอาจจะเป็นด้อมอาจจะยังไม่ใหญ่มากแต่เรารู้สึกว่า
อืม
มันเป็นด้อมที่แบบไม่ใหญ่มากแต่มีความอบอุ่นนะครับอะไรที่มันไม่ใหญ่เกินไปหรือว่าแบบว่าแบบเขาเรียกว่า มันไม่ได้ไม่ใหญ่เกินไปมันแบบว่าคือเราอยู่ด้วยกันแบบอบอุ่นนะครับหลายๆยิ่งคนเข้ามาเพิ่มอีกมันก็รู้สึกว่าเรายิ่งอบอุ่นขึ้นไปอีกก็อยากขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่ช่วยตั้งชื่อด้อมของเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนครับ
อื อ่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอแฟนคลับเพราะว่าโควิดอะไรเงี้ยหลังจากถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมกับแฟนๆอะไรเงี้ยอยากทำอะไร
ครับ
ผมแหละครับ อืม
คิดคิดคิด
คิดอยู่เห็นอะไร
อ่าผมโทรคิดได้แล้วผมอยากไปทะเลครับจริงๆผมเป็นคนชอบภูเขาแต่คนส่วนใหญ่จะชอบ enjoy กับทะเลแล้วรู้สึกว่าทะเลมันดูแบบวิ่งเล่นสนุกสนานมีปาร์ตี้หรือว่าแบบผิงไฟอะไรอย่างนี้แบบว่ามันดูสนุกสนานผมคิดว่าถ้าไปทะเลมันน่าจะดูสนุกถ้าชวนภูเขาอาจจะแบบว่าแนวแนวพักผ่อนมากกว่าก็เลยอยากให้ชวนไปทะเลครับผม
อืม อืม ผมนะครับก็อยาก คิดไม่ออกอะแต่ว่ามันมีอย่างนี้คืออยากรู้สึกว่าอยากให้เรามาช่วยทำอะไรกันสักอย่างเหมือนมันเป็น CSR ทำอะไรสักอย่างหนึ่งช่วยกันเพราะว่าช่วงนี้หลายๆคนก็เกิดเขาเรียกว่ามีความลำบากมากมายก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เห็นอย่างก่อนหน้านี้ก็มีไปมอบข้าวสารเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมอบสิ่งข้าวสารไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆของใช้อะไรอย่างเงี้ยให้กับคนที่อาจจะยากลำบากเนี่ยยากลำบากใช่ครับ
อืมแล้วก็ต้องการเนาะแบบด่านหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบ
ใช่
รู้สึกว่าจริงๆมันเหมือนเป็นคำขอบคุณมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับว่า ขอบคุณที่แบบว่าด่านหน้าช่วยช่วยจริงๆเขาแบบว่าเขาช่วยเราไว้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าที่เราทำตรงเนี้ยเราทำอะไรได้เราก็ทำครับ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วหลังจากนี้จะมีทำกิจกรรมอะไรอีกไหม
จริงๆถ้าสมมติว่าบริจาคได้อีกก็จริงๆจริงๆก็อยากทำเพราะรู้สึกว่าจริงๆมันเป็นการให้แล้วแบบว่ามันใช้ได้จริง
ใช่
ข้าวสารอาหารแห้งอะไรเนี่ยมันสามารถกินได้จริงๆเราไม่จำเป็นต้องมีเงินแต่ว่ามีข้าวสารอาหารแห้งพวกเนี้ยมันก็คือมันยังใช้ชีวิตต่อไปได้อะไรเงี้ยครับผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่จำเป็นก็อยากจะให้ครับ
อืม ครับ ใช่หรือว่าตัวเราอาจจะไปไม่ได้เราอาจจะเป็นบริจาคเงินเล็กๆน้อยๆไปช่วยของแต่ละมูลนิธินะครับไม่ว่าอาจจะเป็นทางด้านของผู้ป่วยโควิดหรือว่าช่วยเครื่องมือทางการแพทย์ช่วยเด็กด้อยโอกาสอะไรอย่างนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเราเหมือนกันครับ
อ่ะพูดถึงอย่างของเฟิร์สก่อนหน้านี้ก็มีเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวเป็นไงบ้างคะ
เฮ้ยพี่รู้ด้วยเหรอเนี่ยว้าว
เป็นไงบ้างมันคือเราเพิ่งได้ออกไปเที่ยวถูกปะ
ใช่ครับ
เออเป็นไงบ้างจากสถานการณ์ตอนเนี้ยแล้วพอเราไปเที่ยวเราเห็นบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
คือจริงๆแล้วมันเรียกว่าไปพักผ่อนจริงๆผมไปแค่วันเดียว
ๆอืม
ไปแค่แบบพักผ่อนแล้วก็ไม่ได้ไปไหนครับผมแค่ไปอยู่ที่ห้องไปอยู่ บนเนินอยู่ในห้องไม่ค่อยได้ไปไหน บรรยากาศช่วงบรรยากาศดีครับคนไม่เยอะไม่มีคนครับเพราะว่าเหมือนกับว่า ช่วงเปิดใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยก็สบายดีนะครับข้างบนนั้นอากาศเย็นมากพี่แบบโหแล้วแบบหมอกลงผมรู้สึกว่า มันเหมาะแก่การพักผ่อนอะไรเงี้ยถ้าใครมีโอกาสได้ไปพักผ่อนก็อยากจะ ชวนไปครับพักผ่อนสบายดีครับผม
ครับ
อ่ะของจาได้ไปเที่ยวไหนกับเขาบ้างไหม
ก็ยังไม่ได้ไปครับเพราะว่าเราก็แบบยังเรามีโอกาสได้ไปใกล้ๆเนาะอาจจะเป็นแบบเขาใหญ่ได้ไปพักผ่อนอะไรเงี้ยครับก็ได้ไปสัมผัสธรรมชาติได้เจออาจจะได้เจอกวางอะไรเงี้ยก็เราได้กลับมาเห็นธรรมชาติอีกครั้งเนาะมันก็รู้สึกว่าฟื้นฟูจิตใจเราทำให้เราสบายใจขึ้นใจเย็นลงมีกำลังใจในการทำอื่นๆมากขึ้นครับ
อืมอ่ะก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าจาเลี้ยงปลาคาร์ฟปลาใหญ่แล้วตอนนี้มีเพิ่มมาคือต้นไม้
ครับ ครับ มีเพิ่มอีกแล้วตอนนี้
ไม่เพิ่มอีกด้วย
เป็นนกครับ <laughs> เป็น
เป็นอะไรนะ
คุณบ้านคุณจะเปิดสวนสัตว์แล้วนะ
นก เป็นนก cockatiel ก็มันเหมือนว่าเป็นเพื่อนเราอะครับเขาก็ อย่างที่บอกว่าสัตว์เนี่ยบางทีเราเขาอาจจะพูดไม่ได้แต่ว่าเขารับฟังเราได้ครับเขาก็คอยพูดคุยสื่อสารกับเราอะไรเงี้ยก็ทำให้เรามีความสุขเราก็ทำให้เขามีความสุขก็ happy อะครับ
นี่ถ้าเกิดโควิดมันยังไม่หายจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มขึ้นไปอีกไหม
ผมว่าผมคงไม่มีอะนะฮะแต่ต้นไม้เนี่ยก็ทำในช่วงจริงๆนะก็เกิดขึ้นในจริงๆผมชอบต้นบอนไซมานานแล้วแต่ว่าพอได้มาเริ่มทำจริงๆจังนี่คือในช่วงโควิดคือมันอาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะเกิดการคิดเยอะอาจจะเป็นแบบการอาจจะคิดวิตกอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มาได้มาทำตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจขึ้น
อื ม
ใจเย็นลงอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องดีๆครับเราก็เลยอยากคิดว่าอยากแบ่งปันให้คนอื่นก็เลยแบบว่ามีการทำให้คนอื่นด้วยครับ
อืมก็คือเปิดเป็นร้านด้วย
ใช่ครับผม
มันไปไงมาไง
ร้านครับ ร้านใช่ไหมฮะก็อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ว่าผมรู้สึกว่าช่วงโควิดอะเนาะหลายๆคนเขาก็มีความเครียดหลายๆคนมีภาระมันเกิดความเครียดผมไม่ทำในจุดนี้แล้วผมสบายใจผมก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆว่าการได้มาทำต้นไม้มันคืออะไรที่แบบรู้สึกว่ามันทำให้เราจรรโลงใจได้ขึ้นมันทำให้เราสบายใจขึ้นใจเย็นขึ้นเราดูเหมือนว่า มันให้เรารู้สึกว่าเราได้ดูการเติบโตของเขาตลอดเลยครับมันคือธรรมชาติที่เราได้มองเห็นนะครับอย่างต้นบอนไซอย่างเงี้ยครับมันคือต้นที่เหมือนแบบว่าใหญ่มากเลยนะอยู่ในป่าแต่ว่าเราสามารถย่อมันขนาดเล็กมาอยู่ในกระถางเรามาอยู่ในบ้านเรามาอยู่ในใกล้ตัวเราเราไม่ต้องไปป่าเราแค่ดูต้นไม้ที่บ้านเราเราก็มีความสุขแล้วครับ
แบ่งให้เฟิร์สไปเลี้ยงต้นไม้บ้าง
ไม่ทันแล้วผมเองไม่ทันเลย
กลัวเขาไม่ได้รดน้ำมาสิ
เราก็ไปช่วยคนรถไง
โอ้
<laughs> ผมเป็นคนดูแลต้นไม้ไม่ค่อยเก่งด้วยแบบเอาใจต้นไม้ไม่ค่อยเก่ง
ก่อนหน้านี้ชวนเลี้ยงปลาได้เลี้ยง
อืม
ก็ไม่ได้เลี้ยงใช่ไหมปลาก็
ไม่ได้เลี้ยงครับเพราะว่า
ต้นไม้ก็ไม่ได้นก
เหมือน
นกก็ไม่น่าได้เลี้ยงนะเพราะว่าอะปลาอาจจะอยู่ในห้องไม่ได้เพราะห้องผมมันไม่ได้ใหญ่
ด้วย
ก็เลี้ยงในตู้เสื้อผ้าไง
มากถ้าเลี้ยง อืม <laughs> ไม่ได้
เออ
เอออ่ะสุดท้ายฝากอะไรถึงแฟ หน่อยจ้า
ครับก็อย่างแรกเลยขอขอบคุณแฟนๆนะครับที่คอยติดตามเราคอย support เราก็ เราสองคนเนี่ยก็จะทำงานออกมาให้ดีที่สุดให้พวกคุณที่คอยติดตามเราภูมิใจครับก็ฝากไว้นะครับ Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันครับทุกวันศุกร์นะครับเวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีทางช่องวัน 31 ครับ
ครับผมและสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง LINE TV นะครับ
ครับและถ้าเกิดใครเนี่ยอยากชมเบื้องหลังน่ารักน่ารักของเราของเพื่อนเพื่อนเรานักแสดงคนอื่นก็สามารถไปติดตามได้เลยนะครับใน Official ของ Me My Y ครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ